อยากให้ดูความขยันเกาหลีเหนือ U17 เป็นตัวอย่าง คือชีวิตมันลำบากครับไม่ใช่ฝั่งเกาหลีเหนือไอ้สัตว์ชีวิตลำเค็ญครับจำเป็นต้องมาเตะบอลครับผม คือ อันนี้สยามสปอร์ตเขาก็ลงเรื่องนี้นะผมไม่ได้จะยกว่าเกาหลีเหนือ ดีกว่าไทยหรืออะไรอย่างนี้นะ คืออย่างนี้ ผมไม่ได้บอกว่าเกาหลีเหนือ ดีกว่าไทยนะครับแต่จะให้พูดกันในภาพรวมของวิถีทางการใช้ชีวิตแล้วกันผมถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากเป็นคนเกาหลีเหนือครับผมพูดตรงๆชีวิตมัน ไม่ได้ สวยหรูแล้วครับ แต่ความลำบากเนี่ยมันจะทำให้คนปากกัดตีนถีบเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ไปหาข้อมูลจากในสยามสปอร์ตได้เพราะว่าเขาลงไว้แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันจริงเท็จขนาดไหน ทีนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่ เราก็รู้กันอยู่ว่าเขาเป็นประเทศปิดนะครับเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นักนะครับเราจะเห็นเขาอีกทีก็คือเขามาแข่งแล้วแล้วเขาก็ดีอย่างเงี้ย อันดับโถเถอเฮียเลยเขาไม่สนใจเขาพร้อมลุยหมดนะครับ จะเจอใครโถไหนกูก็ไม่สนครับเพราะว่ากูสู้หมดแหละสู้ได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงสู้ได้กูก็ดีกูก็เก่งครับสู้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ นี่คือเวของเกาหลีเหนือเลยครับไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยกูอยู่โถ1โถ2ถึงจะง่ายอะไรเงี้ยเขาสู้ทุกสถานการณ์นะครับ เคสของเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นเคสที่ผมมองกันในภาพนี้ก่อนว่ามันไม่มีทางแล้วครับอยู่ๆมาเก่งฟุตบอลมันต้องมีคนเข้าไปทำแล้ววางรากฐานให้ตรงนั้นนะครับเท่าที่อ่านมามันมาจากโครงการของทหารเหมือนกันโครงการของทหารเนี่ยเขาอยากให้นักฟุตบอลเกาหลีใต้เนี่ยเขาอย่างนี้ ของเขาเป็นประเทศปิดแต่เขาไม่ได้อยากให้ประชากรของเขามีคุณภาพที่แย่นะครับ เขาอยากให้ประชากรของเขามีความอยู่ดีกินดีเหมือนกันเขาเลยเปิดช้อยส์ทางเลือกของการเป็นนักฟุตบอลเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเหมือนกันชื่อเสียงไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีหรือว่าจะแข่งแล้วชนะหรือไม่ชนะชื่อเสียงของประเทศก็ออกไปสู่สายตาโลก ไม่ว่าจะเป็นภาพปิดภาพเปิดหรือภาพหัวเกรียนเหมือนกันทุกคนทรงผมทรงเดียวกันทุกคนหรือจะเป็นแบบ เกาหลีหรือจะเป็นแบบเกาหลีใต้ที่ทรงผมหน้าตีมีปอยมีจะงอยอะไรก็อีกเรื่องนึงแต่เพียงแค่โครงการฟุตบอลของเขาเนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่รู้สึกจะ30ปีแล้วครับเขาอยากทำให้ฟุตบอลของเขาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของในเอเชียเหมือนกันแต่เพียงแค่เขาไม่ได้ใส่ เรื่องของความเป็นมืออาชีพเข้าไปกูมีของกูแบบนี้กูจะทำของกูแบบนี้แล้วมึงต้องทำแบบนี้ นักบอลต้องทำแบบนี้ อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรบทสัมภาษณ์ของไอ้ตัวที่เคยเล่นเอสพัทชื่ออะไรวะ ลูนี่เกาหลีใต้อะที่เคยเล่นบอลโลกอะ ที่เคยมาเล่นเมืองไทยอะ ชองเตเซ ชองเตเซพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่านี่คือโอกาสในการ ขยับออกจาก ประเทศอะ แล้วต้องบอกก่อนนะเกาหลีเหนือเนี่ยมีชุมชนคนเกาหลีเหนือที่อยู่ในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แบบเติบโตแบบไม่มีความเป็นมืออาชีพครับเขาก็เติบโตในสภาวะแวดล้อมที่ดี ไม่ว่าจะเติบโตในเกาหลีเหนือเองหรือเป็นลูกครึ่งอยู่เกาหลีใต้หรือ อพยพมาอยู่ที่เกาหลีใต้หรือไปฝากตัวเองไว้ที่ญี่ปุ่น ที่พูดมาทั้ง3ที่ ไม่มีใคร ติดพอร์ตสักคนไม่มีประเทศไหนติดพอร์ตครับ <laughs> เขาอยากยก นักบอลหรือว่าทุกๆคนครับ ถ้าไม่เป็นทหารถ้าไม่รับใช้ราชการหรือทำโน่นทำนี่เขาก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยอาศัยช่องทางต่างๆซึ่งโครงการฟุตบอลของเขาก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ทำให้คนมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นในการที่จะออกไปนอกประเทศไปเปิดหูเปิดตาไปเจอโลก แล้วไปเจอโลกเนี่ยเขาก็ไปโลกในประเทศที่มันเป็นแบบเดียวกันคือรัสเซีย คือประมาณแบบประเทศที่แบบกูใช้ รัฐศาสนาแต่เกาหลีใต้ไม่ใช่ไอ้เกาหลีเหนือไม่ใช่รัฐศาสนานะเป็นเผด็จการเลย คอมมิวนิสต์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปจีนเห็นไหมไปจีนประเทศแบบเนี้ย ซึ่งประเทศพวกเฮียเนี่ย ไม่มีน้ำท่อมไม่สัตว์ ไม่มีหญิงเต้น เรือกล้วยเขามีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์เขามีไว้ขับ มาจับเอวพี่ให้ถนัดเอามาโยกมาโยก มาจับเอวพี่สิครับแล้วมาโยกมาโยก ประเทศเขาไม่มีเรือกล้วย เขาไม่มีเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา อ่ะจีนมีอ่ะญี่ปุ่นมีอ่ะรัสเซียมี แต่กูไม่ไปกูไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ กูใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาธิเขาก็ทำเพื่อตัวเอง ถ้าใครจำได้นะมีชุดหนึ่งตกรอบเฮียอย่างแม่งไปล้างส้วมกันหมดมีข่าวออก แม่งใช้เด็กไปล้างส้วมไม่รู้ fake news หรือเปล่าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แต่ถ้าเป็นกู แล้วกูรู้สึกว่ากูไม่ประสบความสำเร็จแล้วกูต้องไปล้างส้วม ไปขัดห้องน้ำไปเป็นทาสไปเหี้ยอะไรกูสู้ให้เตะให้เต็มที่ดีกว่า การมีอยู่ของเกาหลีเหนือเนี่ย เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับพวกเขามากนักแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปิด เราจะไม่สามารถศึกษา case study ของพวกเขาได้เลย สภาพร่างกายแบบนี้โอเคมัน DNA ครับมาจากฝั่งตรงนู้นเกาหลีแม่งร่างกายสูงใหญ่แข็งแรง ไอ้เหี้ย แต่ถ้าไม่ถูกเสริมด้วยพละกำลังหรือการสร้างกล้ามเนื้อมันไม่มีทางที่จะวิ่งบดใส่อินโดเตะอินโดเป็นลูกขนุนแบบนั้นหรอกครับมันต้องถูกสร้าง เขามีพื้นฐานที่ดีครับแต่เขาต้องถูกสร้างด้วย basic ฟุตบอลครับ ไอ้เหี้ย มันไม่มีหรอกครับเด็กคนไหนเกิดมาเด็กเกาหลีเหนือเกิดมาจับบอลได้เลยเขาต้องถูกสอนครับและเขาต้องถูกสอนแบบเป็นระบบด้วย เป็นไม้แข็งด้วยเด็กเกาหลีเล่นเหมือนกันทุกคนหน้าตาเหมือนกันทุกคนวิธีการเหมือนกันทุกคนเด็กเกาหลีใต้นะไม่ใช่เกาหลีเด็กเกาหลีเหนือนะไม่ใช่เกาหลีใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันในภาพของคนไกลที่มองไม่ใช่มองแค่ว่ามันเก่งเว้ยมันสู้มันชิบหายเลย ไอสัตว์มันถูกสอนมานะเว้ย แล้วเผลอๆโค้ชแม่งเข้าใจฟุตบอลมากกว่าของเราที่แม่งแบบไอ้เหี้ยเรา โปรไลเซนเราดูฟุตบอลเราทำโน่นทำเราทำมีประสบการณ์โน่นนี่นั่นมาเหี้ยไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จสักคนนะเหี้ย ของเขาเอาเราวัดในปัจจุบันนะเราไม่เอาแบบไปเอาอดีตโอ้นี่ไงเคยได้แชมป์เอเชียมาแล้วโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยถ้าเราพูดถึงแต่เรื่องอดีตนะมึงก็จมอยู่งั้นแหละมึงเป็นคนแก่ไอ้สัสคนแก่พูดถึงเรื่องอดีต ถูกปะตอนนี้เราต้องพูดถึงเรื่องปัจจุบันแล้วไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้เราสู้เขาไม่ได้ไอ้สัส เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองกันในภาพนี้ว่าเขาไม่ได้มาจากเรื่องของพรสวรรค์เขาถูกฝึกมา ทุกอย่างเขาถูกฝึกมาของเราก็ถูกฝึกมาครับแต่ฝึกมาในรูปแบบของความอลุ่มอล่วย ความเป็นนิสัยของคนไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเอาแบบเกาหลีเหนือนะครับเราไม่ต้องปิดประเทศครับไม่ต้องไปรวมกันไม่ต้องมีบอลอาชีพไม่ต้องทำอะไรให้แม่งเตะบอลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะบ้านเรามันเติบโตมาอีกคนละแบบกันแต่เพียงแค่เราจะไปบอกเขาว่าเราจะไปมองเขาว่าโหยเหี้ยประเทศอย่างเขาแม่งไอสัตว์อยู่ๆไปบอลโลกได้ไงวะไปแม่งตั้งหลายทีมแล้วไอ้เหี้ยบอลเกาหลีไอสัตว์ยิ่งบอลหญิงอ่ะแม่งเป็นแชมป์เอเชียแทบทุกชุดไอสัตว์เกาหลีเหนือไอ้เหี้ย แรงเยอะชิบหาย เราก็ต้องมา เอาตัวอย่างที่ดีๆของเขามาเลยครับไอ้เหี้ยเขาก็เตะไม่ได้เก่งกว่าญี่ปุ่นแต่เขาแรงเยอะเขาก็สู้ได้ มึงแม่งไม่มีแรงไอ้เหี้ยเราไม่พยายามทำตรงนี้หน่อยเหรอวะ แม่งพูดแล้วน่าเศร้านะเว้ยกูจะบอกให้ไอ้เหี้ยไอสัตว์ในประเทศที่พร้อมทุกอย่างแล้วแม่งมีทุกอย่างมีพร้อมมีเงินด้วยนะมีเงินด้วยมีเงินมี BM ด้วยเหี้ยมี BM มีเงินไอสัตว์ โอ้โหแม่ง มันสร้างกันได้เหี้ยไม่ใช่แบบเหี้ยสักแต่จะตอกกันอย่างเดียวไอสัตว์มันก็ไม่ได้แล้วไอสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องผลักดันเรื่องพละกำลัง เข้าไปครับมันไม่ใช่แบบเกิดมาแล้วมีแรงเลยครับมันต้องถูกสร้างค่อยๆสร้างค่อยๆสร้าง มันไม่ออกผลภายในปี2ปีนี้หรอกครับแต่มันจะออกผลภายใน5หรือ10ปีถ้าคุณเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ แต่ถ้าคุณไม่สร้างเหี้ยเลยครับสุดท้ายคุณก็จะไปเป็นลูกขนุนให้เกาหลีเหนือไล่เตะ จะอยู่โถไหนก็โดนเกาหลีเหนือครับไอสัตว์เอ้ยพอเถอะไทยยังบอกได้ประสบการณ์อันนี้ประยุทธ์กูตอบให้เลยเหี้ยประสบการณ์พอแล้วกูอยากประสบความสำเร็จไอสัตว์ เหี้ยมึงจะประสบการณ์ไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อมึงไม่ประสบความสำเร็จ เราขาดอะไรนอกจากทัศนคติลีกเด็กเราไม่มีเลยมันต้องเริ่มจากครอบครัวผมว่ามันต้องเริ่มจากแรงเอาตรงๆนะของบ้านเราอ่ะมันไม่มีใครใส่แรงเข้าไปคือมองภาพนี้นะ เด็กบ้านเราอ่ะ แม่ง บอก เล่นไอ้เหี้ยนี่เล่นเหนือกว่าชาวบ้านเขาเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเฉินพอไม่ได้พูดถึงเฉินพูดถึงคนอื่น พูดถึงภาพรวม ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งพูดเก่งไอสัตว์แม่งเลี้ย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 งเก่งชิบหายคนไปดูในสนามไอสัตว์เด็กนี่แม่งเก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 ่งชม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  ลืมว่ามึงยังขาด มึงเก่งในรุ่นจริง แต่มึงเก่งตอนนี้ไอสัตว์อนาคตมึงอาจจะไม่เก่งก็ได้ ตอนนี้มึงเก่ง12มึงโคตรเก่ง ไอสัตว์16มึงไม่เอาแล้วเล่นบอล VIP แล้วเดินเล่นแล้ว ไอ้ที่มันไม่ได้ไอสัตว์มึงต้องค่อยๆมึงต้องมึงฝีตีนมึงเก่งแล้วมึงก็ต้องเพิ่มเรื่องแรงสิไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบเก่งแล้วช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย ถามหน่อยครับทำไม pro license ของไทยมันเหมือนกับเกาหลีญี่ปุ่นไหมทำไมนักบอลไทยไม่มีแรงเท่าเขาเห็นโค้ชไทย pro license นอกบอกไม่จำเป็นต้องวิ่งเยอะแต่สุดท้ายก็แพ้เขาเละเทะ ผมคุยกับ pro license หลายคนเขาก็ไม่ได้พูดเชิงไม่วิ่งเยอะหรอกครับแต่ pro license เนี่ยเขาพยายามใส่เรื่องของ detail เข้าไปเพราะว่าการแข่งขันส่วนใหญ่มันอยู่ในไทย การแข่งขันส่วนใหญ่มันอยู่ในอาเซียนเขาใส่เรื่อง detail การเป็นผู้ชนะเข้าไปมากกว่าแค่นั้นเองนะฮะ